การกัวซาเนี่ยมันจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการยกกระชับและลดริ้วรอยหรือไม่ มันอยู่ที่สามข้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้มอีกแล้วในช่อง Rasita Professional นั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา หายไปสี่สัปดาห์ค่ะทุกคนก็ตอนนี้กำลังทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ anti aging การดูแลตัวเองนะคะ เกี่ยวกับการนวดหน้าเทคนิคนวดหน้าต่างๆนะคะ ทั่วทุกมุมโลกเราจะรวมกันไว้ในนี้นะคะ เทคนิคนวดหน้าแบบจัดเต็มอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบคลิปนะคะที่ส้มทำไปอย่าลืมไปดูนะคะ ไปตามดูกันคลิปเก่าๆนะคะ แล้วก็หัดทำกันนะส้มเชื่อว่าทำตามคลิปไม่ว่า หนึ่งถึงสอง หรือ สาม คลิปนะคะหน้าเปลี่ยนแน่นอน วันนี้นะคะส้มจะมาพูดถึงในเรื่องของการกัวซาค่ะ ตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มไปกัวซาดูแลใบหน้ากันเยอะพอสมควรนะคะ จากคลิปที่ส้มเคยสอนไปเกี่ยวกับการดูแลใบหน้าด้วยการกัวซาก็คือการใช้หินนะคะ วันนี้นะคะส้มจะมาสอนวิธีการเลือก เพราะว่าบางคนเนี่ยกังวลแล้วก็สับสนว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเลือกหินแต่ละชนิดไม่เหมาะกับใบหน้าของเราเนี่ยมันจะมีส่งผลส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์หรือเปล่านะคะ ที่เราจะได้น้ำหน้ามันจะกระชับไหมริ้วรอยมันจะลดไหมถ้าเราเลือกหินที่ไม่เหมาะกับเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะส้มจะมาอธิบายอย่างชัดเจนนะคะ การที่เราเลือกหินเนี่ยหินนะคะหินต่างๆเนาะมันมีคุณสมบัติในการบำบัดต่างกันนะคะ อย่างเช่นหินหยกนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ช่วยในเรื่องการความร้อนออกจากผิวนะก็กระชับรูขุมขนโรสควอตที่เป็นสีชมพูนะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของเส้นเลือด กระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยนะคะ ลดผื่นแพ้ต่างๆนะคะ อันนี้คือพลังบำบัดของหินเนี่ยสองอันนี้นะคะจะเป็นหินที่ทุกคนรู้จักนะคะ แล้วก็จะมีหินต่างๆนะคะ อีกมากมายเลย การกัวซาเนี่ยมันจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการยกกระชับและลดริ้วรอยหรือไม่ มันอยู่ที่สามข้อนี้ค่ะ คือหนึ่งปัญหาใบหน้าที่เรามีนะคะ บางคนอาจจะมีไขมันเยอะ บางคนอาจจะมีริ้วรอยเยอะนะคะ แล้วก็ร่องเนี่ยค่อนข้างจะลึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เนี่ยแหละผลลัพธ์มันจะขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยช้าเร็วนะคะ ก็อยู่ที่ปัญหาใบหน้าของเราเป็นอันดับแรกเลยนะคะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าเอ้ยทำไมคนนั้นกัวซาไปห้าวันแล้วเขาดีขึ้นทำไมเราห้าวันแล้วยังรู้สึกไม่ดีขึ้นแค่รู้สึกผิวสดใสนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราปัญหาใบหน้าของแต่ละคนเนี่ยภายในอ่ะมันไม่มีใครสามารถบอกได้เลยนะคะ ใต้ชั้นผิวนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา แต่รับประกันว่าการกัวซาที่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับปัญหาใบหน้าของเรานะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือระยะเวลาในการทำและความสม่ำเสมอ นะคะ ระยะเวลาในการทำและความสม่ำเสมอนะคะ อย่างที่พูดไปข้อแรกเลย ปัญหาใบหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถามว่าเมื่อไหร่จะเห็นผลลัพธ์ บางคนบอกว่าเออเนี่ยพี่ทำกัวซาแล้วนะ ก็แค่รู้สึกว่ามันดีขึ้นกระชับขึ้น แต่เมื่อไหร่มันจะเห็นผลลัพธ์แบบยั่งยืน เมื่อไหร่มันจะเห็นผลลัพธ์มากกว่านี้นะคะ การทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ คุณถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าผลแนวทางการทำแบบนี้มันเป็นการแบบดูแลบำบัดรักษา แบบธรรมชาติ ฟื้นฟูแบบธรรมชาตินะคะ ให้เราสังเกตนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะที่เป็นธรรมชาติมันต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำระยะเวลาแบบไปเรื่อยๆ แต่ส้มมาเชื่อว่าหลายๆคนอะที่ทำกัวซาใบหน้าแล้วอะ ในอาทิตย์แรกอะคุณจะรู้สึกถึงความกระชับแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะ depend on ความพอใจของแต่ละคนด้วย บางคนบอกโอ๊ยทำไมเราไม่ได้แบบนี้ ทำไมคนอื่นทำแล้วโหเห็นผลลัพธ์เร็วสามวันก็เห็นแล้ว บางคนห้าวัน บางคนสิบวัน บางคน เดือนหนึ่ง แต่บางคนก็ ทำแค่ครั้งแรกก็รู้สึกนะคะ อย่างที่ส้มบอกนะ ว่ามันแล้วแต่ปัญหาใบหน้าอย่างข้อแรก ข้อแรก แต่ข้อที่สองเนี่ยความสม่ำเสมอ คือการที่เราทำอะไรพวกนี้อย่างสม่ำเสมอ หน้ามันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น แล้วมันจะผลลัพธ์มันจะแน่นนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าวันนี้เราทำไปเจ็ดวันแล้วหยุดทำไปเลย เดือนหนึ่งแล้วค่อยมาทำเจ็ดวันอ่ะ อันนี้ส้มไม่สนับสนุนนะ แต่ไม่ได้มีข้อเสียอะไร แต่ผลลัพธ์มันก็จะไม่ชัดเจน คือไม่เห็นชัดเจนในเรื่องแบบริ้วรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือความกระชับของใบหน้า เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆนะคะ ส้มแนะนำนะ การทำกัวซาที่ดีเลยอะ ทำทุกวันในเวลาลงครีมอะแบบเบาๆมากๆก็เป็นก็เป็นการดี แต่ถ้าใครผิวบาง ผิวแบบแพ้ง่ายนะคะ แนะนำให้ทำอาทิตย์ละครั้ง หรือเป็นสามวันถึงสี่วันครั้ง เลือกให้เหมาะสมกับตัวเราเองนะคะ ต่อมาข้อที่สาม เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการใช้เทคนิคการกัวซาที่ถูกต้องนะคะ คุณถึงจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการยกกระชับแล้วลดริ้วรอยจริงๆนะคะ บางคนบอกว่าการกัวซามันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือใช้แผ่นมาขูด รีดเบาๆ ไปตามแนวกล้ามเนื้อไปตามแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้ามันจะมีแค่นั้นใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะคะ เทคนิคการกัวซามีมากกว่านั้นนะคะ ซึ่งมันจะเห็นผลชัดเจนในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกเลยนะคะ ถ้าเป็นเทคนิคที่ถูกต้องซึ่งส้มเคยแชร์เทคนิคเกี่ยวกับร่องแก้มเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปเอาไว้ให้ดูนะคะ ด้านล่างเออกัวซาต่างๆนะกัวซาร่องแก้มกัวซาหน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ย คือเทคนิคมันจะต่างกัน คุณมีปัญหาตรงไหนอ่ะ คุณก็เลือกทำตรงนั้นนะคะ เทคนิคที่เอ่อเป็นขั้นสูง เทคนิคที่มันแบบว่าเฉพาะเจาะจงจริงๆอ่ะ ถ้าคุณทำให้มันตรงกับปัญหาของคุณอ่ะ มันจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากกว่าการที่คุณใช้รูดแบบนี้ธรรมดานะคะ การรูดแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการคงสภาพใบหน้าเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการลดไขมันใบหน้า หรือช่วยแบบว่าเป็นบำบัดอะในแนวแบบว่ามีเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำเป็นแนวผิวนะคะเป็นแนวนั้นแต่ถ้าจะริ้วรอยร่องลึกและความหย่อนคล้อยอาจจะต้องใช้เทคนิคที่เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งส้มก็ลงไว้ในช่องนะคะไปดูใน playlist ที่เขียนว่ากัวซาใบหน้าได้เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะส้มก็อธิบายให้ฟังนะคะประกอบการตัดสินใจ ผลลัพธ์ที่เรื่องการยกกระชับและลดริ้วรอยไม่ได้เกี่ยวกับ ถ้าตัวถามตัวส้มเองมันไม่ได้เกี่ยวกับหินชนิดไหนแต่หินพวกนี้นะคะเขาจะช่วยบำบัดในเรื่องของผิวเป็นส่วนใหญ่แต่ก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองเนาะสามข้อนี้นะคะเป็นปัจจัยที่ลองเอาไปทำดูนะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเองคุณจะได้เห็นผลลัพธ์มากขึ้นหลังจากที่คุณกัวซาใบหน้านะคะวันนี้ส้มลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ